ถ้าคุณเป็นคนขายดอกไม้มาตลอดชีวิต แล้ววันหนึ่งมีคนแปลกหน้าเดินมาตรงหน้า ยื่นช่อกุหลาบให้คุณ พร้อมเงาผู้หญิงที่มองออกมาจากในดวงตาเขา คุณจะยังรับมันอยู่ไหม และถ้าช่อดอกไม้นั้น ไม่ใช่ของที่ส่งมาเพื่อให้คุณดีใจ แต่เป็นสิ่งที่ตามหาคุณมานานแล้ว เรื่องจากคนขายดอกไม้ สู่วันที่มีคนมอบดอกไม้ให้ แสงเช้าสีส้มอ่อนส่องลงกระทบแผงดอกไม้ริมฟุตบาท กลิ่นดอกกุหลาบสดลอยคลุ้งตัดกับกลิ่นฝุ่นจากรถเมล์ที่กำลังเร่งเครื่อง เสียงแตรรถดังสลับกับเสียงล้อเบรกเสียดสีถนน ฉันยืนอยู่หลังแผง มองผู้คนเดินผ่านไปมาเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหยุด สายลมเช้าพัดทำให้กลีบดอกลิลลี่สั่นไหว ปลายนิ้วฉันเย็นเพราะหยิบจับน้ำในถังดอกไม้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เสียงรองเท้าคนเดินบนพื้นซีเมนต์ดังใกล้เข้ามา ฝีเท้าที่เหมือนตั้งใจตรงมายังแผงของฉันโดยเฉพาะ ฉันเงยหน้า เห็นชายคนหนึ่งยืนเงียบอยู่ตรงหน้า แสงแดดด้านหลังเขาทำให้หน้าของเขาดูมืดจนมองไม่ชัด แต่ในตาของเขากลับสะท้อนประกายบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกชาไปทั้งแขน เขาไม่พูดสักคำ เพียงยื่นมือมาช้าๆ เหมือนกำลังถืออะไรบางอย่างที่หนักเกินกว่าดอกไม้ธรรมดา หัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินชัดอยู่ในหู เสียงรอบข้างเหมือนถูกดูดหายไปทีละน้อย เหลือเพียงลมหายใจของฉันที่สั้นลง และกลิ่นดอกไม้ที่จู่ๆก็หวานจัดจนรู้สึกเวียนศีรษะ ฉันมองลงไปที่มือของเขา เห็นช่อดอกกุหลาบสีแดงจัด กลีบด้านนอกมีรอยช้ำเหมือนถูกบีบแรง สีแดงเข้มจนคล้ายหยดเลือดแห้งเกาะปลายกลีบ ปลายนิ้วฉันสั่น สัมผัสอากาศที่เย็นลงอย่างประหลาด เหมือนเงาของเขาทอดคลุมมาถึงอกของฉัน กดน้ำหนักจนหายใจไม่ทั่วท้อง ดวงตาของเขาจ้องฉันนิ่ง นิ่งจนรู้สึกเหมือนสายตานั้นกำลังมองทะลุทุกอย่างในตัวฉัน มองลึกลงไปถึงบางอย่างที่ฉันไม่อยากให้ใครเห็น ริมฝีปากเขาขยับช้า เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเลย มีเพียงลมหายใจอุ่นๆที่แตะโดนหลังมือฉัน ฉันหันมองรอบตัว ผู้คนยังเดินกันตามปกติ ไม่มีใครสังเกตว่ามีอะไรผิดปกติ ไม่มีใครมองมาที่เราแม้แต่นิดเดียว ความรู้สึกหนาววาบแล่นขึ้นตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงต้นคอ ลมหายใจของฉันสะดุด โลกเหมือนหมุนช้าลง เสียงในหัวดังขึ้นทีละนิด และทันทีที่ฉันกำลังจะเอื้อมมือไปรับดอกไม้จากเขา นิ้วของฉันค้างกลางอากาศ สัมผัสความเย็นที่เหมือนซึมออกมาจากช่อดอกไม้ตรงหน้าฉัน ความเย็นนั้นแปลก มันไม่ใช่ความเย็นแบบลมเช้า แต่เป็นความเย็นที่เหมือนกำลังคลานเข้ามาใต้ผิวหนัง แสงแดดที่เคยร้อนกลับดูหม่นลงอย่างประหลาด สีของถนนเปลี่ยนเป็นเทาเข้ม เหมือนมีเงาบางอย่างเลื่อนมาปิดทับเมืองทั้งเมือง ผู้คนที่เดินผ่านไปมาเหมือนเคลื่อนไหวช้าลง ช้าจนได้ยินเสียงผ้าคลุมไหล่ของหญิงคนหนึ่งเสียดลม ทั้งที่เมื่อครู่เสียงบนถนนดังจนแทบฟังอะไรไม่รู้เรื่อง หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เหมือนเลือดกำลังพุ่งขึ้นถูกดึงลงพร้อมกัน ความรู้สึกหน่วงแปลกๆกดแน่นอยู่กลางท้อง ขาเริ่มอ่อนจนต้องจับขอบแผงไว้ ชายตรงหน้าฉันยังนิ่ง นิ่งจนเหมือนรูปปั้น แต่ดวงตาของเขากลับดูมีชีวิตมากเกินไป มากเสียจนฉันไม่อยากสบตา เพราะยิ่งมอง ยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปข้างในสายตาคู่นั้น กลิ่นจากช่อกุหลาบค่อยๆเปลี่ยน ไม่ได้เป็นกลิ่นสดชื่นของดอกไม้ แต่เป็นกลิ่นคาว กลิ่นคม เหมือนเหล็กสนิม และลึกๆเหมือนกลิ่นที่คล้ายเลือด กลิ่นนั้นตัดกับกลิ่นดอกไม้ที่ฉันคุ้นเคยมาทั้งชีวิต จนปอดฉันตีกลับ หายใจไม่สม่ำเสมอ ลมรอบตัวเงียบลง เงียบจนฉันได้ยินเสียงกลีบดอกไม้ขยับ เบา ช้า เหมือนมีใครแต่มันจากภายใน ชายคนนั้นยกดอกไม้ขึ้นนิดเดียว เหมือนกำลังเร่งให้ฉันรับ ปลายนิ้วเขาขาวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดสีคล้ำไหลผ่านผิวบางๆ เหมือนเลือดในร่างเขาเคลื่อนไหวช้ากว่าปกติ ฉันกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงรสขมที่ไหลขึ้นมาจากคอ มือที่เอื้อมไปรับสั่นมาก แต่กลับยกขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว เหมือนแรงบางอย่างดันแขนฉันจากข้างหลัง ลมหายใจของเขาเข้าใกล้ ช้า ลึก อุ่นจนรู้สึกถึงไอที่แตะบนหลังมือฉัน แต่ในขณะเดียวกัน อากาศรอบตัวกลับเย็นจัดจนเหมือนมีน้ำแข็งซ่อนอยู่ทุกทิศทาง ฉันเริ่มรู้สึกวิงเวียน ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเอียงเล็กน้อย เหมือนพื้นกำลังโยบลงทีละนิดใต้ฝ่าเท้า แล้วทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวฉัน ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงแผ่วๆคล้ายลมหายใจฝืน เสียงที่ทำให้เส้นขนทั้งแขนลุกตั้งพร้อมกัน ทันทีที่ฉันกำลังจะปล่อยมือให้แตะช่อดอกไม้ในมือเขา ภาพบางอย่างแวบขึ้นในสายตา ภาพที่เหมือนฉายอยู่ด้านหลังกลีบดอก ภาพที่ทำให้ฉันนิ่งงันจนลืมแม้แต่จะกระพริบตา ภาพนั้นแวบขึ้นมาเหมือนถูกฉายด้วยแสงจากด้านในช่อกุหลาบ แสงสีแดงหม่นไหลผ่านกลีบเหมือนเลือดไหลผ่านผ้า มันไม่ใช่ภาพชัดเจน แต่เป็นเงาเคลื่อนไหวที่บิดเบี้ยว เงาที่เหมือนคน แต่รูปทรงกลับคดงอเหมือนร่างที่พยายามดิ้นจากที่แคบๆ ดวงตาฉันเบิกขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ลมหายใจสะดุดจนเจ็บหน้าอก ความรู้สึกเย็นที่ลามมาถึงต้นคอทำให้ฉันต้องขยับถอย แต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนยืนติดอยู่กับพื้น ฉันพยายามละสายตาจากช่อกุหลาบ แต่ทำไม่ได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างบังคับ ดึง บีบ กดแน่นอยู่ด้านหลังดวงตา เสียงบนถนนกลับมาดังอีกครั้ง แต่ดังรั่วจนผิดจังหวะ เสียงล้อรถ เสียงรองเท้า เสียงลมตีเสาป้ายรถเมล์ มันประดังเข้ามาไม่หยุด กลับไม่ใช่เสียงที่ฉันคุ้นเคย แต่เหมือนเสียงเดิมที่ถูกบิดให้ผิดเพี้ยน เหมือนกำลังฟังเมืองทั้งเมืองผ่านเครื่องลำโพงที่พัง ปลายนิ้วของฉันสัมผัสกลีบดอกกุหลาบ นุ่ม แต่เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง ความเย็นนั้นไหลเข้าสู่ผิวมือ ขยับช้าๆขึ้นมาตามแขน เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังไต่จากหลังมือจนถึงข้อศอก ฉันอยากดึงมือกลับ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ทุกแรงในตัวหายไปเหมือนถูกสูบออก ชายตรงหน้าฉันยืนนิ่ง นิ่งจนเหมือนเวลาไม่เคลื่อนไหว ลมหายใจเขาไม่ขยับขึ้นลง หน้าอกเขาไม่ไหวแม้แต่น้อย แต่ดวงตาเขากลับยังคงจ้องฉัน จ้องลึกขึ้น ลึกจนเหมือนกำลังดึงความคิดฉันออกจากหัวทีละนิด ในดวงตาของเขามีแสงสะท้อนสีแดง สีเดียวกับกลีบกุหลาบ เงาในแสงนั้นเหมือนรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวปรกหน้า ร่างคดงอเหมือนกำลังกอดเข่า และเงานั้นค่อยๆขยับ ขยับเหมือนกำลังกระซิบอะไรบางอย่างใกล้หูของเขา หัวใจฉันเต้นช้าลง ช้าจนเหมือนกำลังจมหายไปในช่องว่างกว้างใหญ่ ลมหายใจของฉันสั้น หนัก เหมือนมีหมอกเย็นขังอยู่ในอก จู่ๆกลิ่นคาวในช่อดอกไม้ก็แรงขึ้น แรงจนรู้สึกเหมือนเลือดสดหยดลงบนลิ้น ฉันขยับหน้าออก instinct แต่ก็ยังไม่พ้นกลิ่นนั้น กลิ่นมันหนาแน่น เหมือนยัดเข้ามาในโพรงจมูก ดวงตาของเขาขยับนิดเดียว แผ่วจนแทบมองไม่เห็น แต่แรงสะเทือนจากสายตานั้นเหมือนกระแทกลงมาที่กลางหน้าอกฉันทันที เหมือนมือเย็นๆกำลังบีบหัวใจฉันจากด้านใน ฉันรู้สึกเวียนศีรษะจนภาพรอบตัวเบลอ อาคารสูงข้างหลังเขาสั่นไหวเหมือนภาพสะท้อนในน้ำ ผู้คนกลายเป็นเงาเลือนที่เดินผ่านเหมือนเคลื่อนไหวอยู่คนนอกโลก เสียงทุกอย่างจมหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา ที่ดังใกล้จนเหมือนอยู่ในหูฉันเอง มันอุ่น ช้า และผิดธรรมชาติอย่างประหลาด ฉันพยายามจะพูด แต่คอแห้งติดกันจนเปล่งเสียงไม่ออก ลิ้นหนักเหมือนก้อนหิน คำที่ติดอยู่ในลำคอเหมือนถูกใครกดทับไว้ แล้วเงาผู้หญิงในดวงตาเขาก็ขยับอีกครั้ง เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ช้า ช้าเสียจนทุกเส้นประสาทฉันตึงจนเจ็บ ฉันมองเห็นรูปหน้าที่เลื่อนออกจากความมืดของดวงตาเขา เห็นดวงตาคู่หนึ่งเปิดขึ้น ดวงตาที่เหมือนมองตรงมาที่ฉัน มองทะลุออกมาจากข้างในร่างของเขา มองด้วยแววที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และบางอย่างที่ลึกกว่านั้น ลึกจนฉันไม่รู้ว่าจะรับไว้หรือไม่ เธออ้าปาก เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับฉัน ริมฝีปากของเธอขยับช้า ขยับเหมือนกำลังพยายามดึงคำพูดจากที่ลึกมากในลำคอ เสียงไม่ออก แต่แรงสั่นบางอย่างส่องผ่านสายตาเธอเข้ามาถึงกระดูกสันหลังฉันอย่างรวดเร็ว เหมือนเธออยากบอกอะไรฉัน อยากเตือน อยากร้องขอ แต่ไม่มีสิทธิ์จะพูดผ่านร่างของชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า ความรู้สึกเหมือนมีแรงเย็นกระแทกจากข้างหลัง มันดันฉันให้เข้าใกล้ช่อดอกไม้โดยไม่ตั้งใจ ปลายนิ้วสัมผัสกลีบแดงนิ่งสนิท กลีบนุ่ม แต่ภายในแฝงความเย็นที่เหมือนน้ำที่ถูกแช่ในลมหนาวทั้งคืน ความเย็นนั้นซึมเข้าเส้นเลือดฉัน เร็วมาก เหมือนน้ำแข็งถูกกดเข้าไปในเส้นเลือดโดยตรง เสียงหึ่งเบาๆดังขึ้นลึกในหู เสียงคล้ายปีกแมลงสั่นอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ใช่เสียงข้างนอก มันดังอยู่ในหัว ดังจนเหมือนกำลังแหวกเนื้อสมองทีละเส้น ฉันเริ่มมองเห็นสิ่งรอบตัวบิดเบี้ยวตามจังหวะเสียงนั้น แผงดอกไม้ของฉันยืดยาวผิดรูป ถังน้ำข้างตัวดูเหมือนลึกเป็นหลุมมืด เงาของผู้คนยาวเหยียดไปจนถึงฟุตบาทฝั่งตรงข้าม เหมือนทุกอย่างกำลังถูกดึงออกเป็นเส้นๆ มือของชายคนนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้อีกนิด นิ้วเขาเย็นจนดูแข็ง เหมือนกระดูกเปลือยที่ห่อด้วยผิวบางระดับที่แสงสามารถลอดผ่านได้ ฉันไม่เห็นเลือดวิ่งในเส้นเลือดนั้นอีก มันนิ่ง เหมือนเลือดหยุดไหลไปแล้วนานมาก ลมหายใจฉันสั้นลง ทุกคำที่อยู่ในหัวเริ่มหายไปทีละคำ เหมือนเสียงของฉันถูกดึงออกจากลำคอ ฉันพยายามจะหันหน้าหนี แต่หัวเหมือนถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น หนัก แน่น กดตรงท้ายทอยจนเจ็บจี๊ดขึ้นถึงกกหู เงาผู้หญิงในดวงตาเขาขยับอีกครั้ง คราวนี้เธอเอียงหัว ชา เอียงเหมือนกำลังจ้องสำรวจฉันจากมุมใหม่ เหมือนกำลังถามว่า ฉันพร้อมหรือยังที่จะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในช่อดอกไม้ ดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้น กว้างจนเห็นเส้นขาวขุ่นเต็มดวงตา ในดวงตานั้นไม่มีม่านตา มีเพียงแสงแดงสว่างที่ส่องออกมาจากส่วนลึก ลึกจนรู้สึกเหมือนมันมาจากใต้ชั้นโลก จู่ๆแสงนั้นก็สะท้อนเข้าตาฉัน แรงมาก เหมือนมีใครส่องไฟจากในเงามืดตรงจุดที่ไม่มีใครควรยืน ฉันปิดตาไม่สนิท มองเห็นเงาของเธอขยับรวดเร็วขึ้น จากท่าทางช้าๆกลายเป็นเหมือนเธอกำลังตะเกียกตะกาย เหมือนเธอรีบ เหมือนกำลังพยายามหนีจากที่ที่กักเธอไว้ และทันใดนั้น ริมฝีปากของเธอก็เปิดออกกว้างกว่าครั้งก่อน อ้ากว้างจนผิดรูป กว้างจนเหมือนกรามกำลังจะหัก ดวงตาเธอกว้างขึ้นตาม แสงแดงในดวงตานั้นส่องรุนแรงจนเหมือนแทงเข้ากลางคิ้วฉัน เสียงบางอย่างดังออกมาจากลำคอของเธอ เสียงนั้นแตกพร่า ยาว ลึก เหมือนเสียงคนที่พูดจากปลายอุโมงค์ที่ยาวเป็นไมล์ เสียงที่ไม่ควรออกมาจากร่างของใคร มันเลื่อนเข้ามาในหัวฉันอย่างรวดเร็ว ไม่มีถ้อยคำ แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกเหมือนความกลัวถูกบิดให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังกัดกินเนื้อในอกของฉันทีละชั้น เหมือนมันต้องการให้ฉันรู้ว่า ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันถูกเลือกมาอย่างตั้งใจ ลมหายใจของชายคนนั้นขยับครั้งแรก ขยับเบามาก แต่พอได้ยิน ฉันก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่ลมหายใจของคน มันยาว ลึก และเต็มไปด้วยเสียงเสียดสีเบาๆ เหมือนลมกำลังไหลผ่านท่อสนิมยาวหลายเมตร เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันรู้สึกถึงความเย็นจากผิวเขาแต่โดนหน้าฉัน ความเย็นนั้นแหลมคม เย็นจนเหมือนมีเศษน้ำแข็งเล็กๆบาดผิว เขายื่นช่อกุหลาบเข้ามาอีกนิด ช่อดอกไม้สั่นน้อยๆ สั่นเหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างในกำลังเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเหมือนจะออกมา และตอนที่กลีบหนึ่งขยับเหมือนหายใจ ฉันก็เห็นบางอย่างซ่อนอยู่ในช่องว่างระหว่างกลีบสีแดงนั้น บางอย่างที่ขยับช้า คลายตัวออก และเริ่มโผล่พ้นกลีบกุหลาบออกมา อยู่เซ สิ่งที่โผล่ออกจากระหว่างกลีบกุหลาบ คือปลายนิ้วเล็กๆ ซี่ อ่อน เหมือนนิ้วของคนที่นอนในความมืดนานเกินไป ปลายนิ้วนั้นขยับ คล้ายกำลังคลี่ตัวออกสู่แสง เหมือนกำลังเกื้อมมาหาฉันโดยตรง ฉันผงะ ความเย็นแล่นขึ้นถึงท้ายทอย แต่ยังถอยไม่ได้ เหมือนลมหนักๆด้านหลังผลักให้ยืนอยู่ที่เดิม เงาผู้หญิงในดวงตาชายตรงหน้าขยับอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่เอียงหัว ไม่ซ่อนหน้า แต่ค่อยๆเผยรอยยิ้มเล็กๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่การคุกคาม แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เห็นใครบางคนในที่สุด และฉันรู้ทันที ว่าเธอกำลังมองเห็นฉัน ชายคนนั้นยกมือขึ้น นิ้วเขาแตะหลังมือฉันเบาๆ เบาจนแทบไม่รู้สึก แต่สัมผัสนั้นทำให้ภาพในดวงตาฉันสว่างวาบ ร้านดอกไม้ของฉันในยามเช้า แสงสีทองสะท้อนกลีบลิลลี่ เสียงรถผ่านหน้าโรงพยาบาล เด็กสาวคนหนึ่งยืนยิ้มให้ฉัน ยิ้มแบบอ่อนโยน ยิ้มแบบที่คนต้องเคยสนิทกันมาก่อน เธอถือกุหลาบสามดอก ยื่นให้ฉัน น้ำเสียงเธอสั่นนิดๆเหมือนกำลังกลั้นอะไรบางอย่าง แต่ก่อนที่ฉันจะถามว่าทำไม ทำไมฉันจำเธอไม่ได้ ทำไมภาพมันถึงเบลอเหมือนผ่านกระจกฝ้า ภาพนั้นก็หายไปทันที ฉันกลับมาอยู่หน้าฟุตบาทเดิม กลิ่นดอกไม้ เสียงรถ ลมเช้า ทุกอย่างกลับคืนมาในเสี้ยววินาที เหมือนมีใครสับสวิตช์โลกอีกครั้ง ชายคนนั้นยังยืนอยู่ แต่เงาผู้หญิงที่เคยอยู่ในดวงตาเขาหายไปแล้ว เหมือนเธอถูกพาออกไปโดยแสงจางๆที่ค่อยๆเลือนจากสายตาฉัน เขายื่นช่อกุหลาบมาอีกครั้ง แต่คราวนี้กลีบดอกดูปกติ สีแดงสด กลิ่นดอกกุหลาบจริง ไม่ใช่กลิ่นคาวหนักเมื่อครู่ ปลายนิ้วเล็กๆที่เคยโผล่ออกมาไม่มีแล้ว มีเพียงกลีบอ่อนที่พริ้วตามลม และรอยช้ำตรงกลีบนอกที่ดูเหมือนรอยจับของใครบางคน ฉันรับช่อดอกไม้อย่างช้าๆ มือยังสั่น แต่สติเริ่มกลับมา ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น ครั้งแรกที่ฉันได้เห็นใบหน้าเขาชัดเจน ใบหน้าธรรมดา ไม่ซีด ไม่มืด ไม่เหมือนเมื่อครู่เลยแม้แต่นิดเดียว เขาพูดเพียงคำเดียว เบา ชัด จนลมด้านหลังเหมือนหยุดนิ่ง ถึงเวลาแล้ว หลังจากนั้น เขาหันหลัง เดินออกไป เดินผ่านผู้คนที่ไม่แม้แต่จะเหลียวมอง เหมือนเขาเป็นเพียงเงาหนึ่งที่กลืนหายไปกับแสงของเมือง ฉันก้มมองช่อกุหลาบในมือ สีแดงสดสะท้อนแสงแดด ฟุ้งด้วยกลิ่นหอมที่คุ้นเคยมาทั้งชีวิต แต่บางอย่างยังคงติดอยู่ในใจ ติดอยู่เหมือนน้ำหนักเบาๆที่วางทับบนอก รอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้น แววตาที่เหมือนรู้จักฉันดี ภาพเธอยื่นดอกไม้ให้ฉันในความทรงจำที่ฉันจำไม่ได้ และคำพูดของผู้ชายคนนั้นที่ยังวนอยู่ในหัว ถึงเวลาแล้ว ฉันเงยหน้าขึ้น มองผู้คนที่เดินผ่าน มองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเริ่มต้น บางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ แต่ลึกลงไป ใต้ความรู้สึกสับสนทั้งหมด ฉันรู้เพียงอย่างเดียวว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันได้รับดอกไม้ หลังจากใช้ชีวิตเป็นคนให้มาตลอดทั้งชีวิต และความเงียบที่ตามมาหลังลมนั้นทำให้ฉันรู้ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบลงง่ายๆเลย